สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ติ๊กอยู่ที่สตราสบูร์กนะ
Bonjour.
หนาวมาก คนเยอะมากๆเลยนะคะ ดูให้ดู
La monnaie ou tu veux que je t'en donne?
Potato เว้ย ดูค่ะ มีของกินเยอะแยะมากมายอ่ะ แล้วคนก็เยอะมากมายด้วย
Alors, qu'est-ce que tu veux?
ค่ะ แล้วนี่ก็คือต้นคริสต์มาสที่สตราสบูร์กนะคะ ต้นใหญ่สูงมากกลางเมืองเลยนะคะ เสียดายนะคะที่ยังไม่มืดเท่าไหร่นะคะ ถ้ามืดก็จะมีแสงไฟสวยกว่านี้ค่ะ และนี่ก็บรรยากาศนะคะ ใกล้ๆโพล้เพล้แล้วนะคะ บรรยากาศสวยมากนะคะ ประดับตกแต่งไปด้วยไฟต่างๆ ตามอาคารบ้านเรือนค่ะ จุดตรงนี้นะคะเป็นหน้าโบสถ์นะคะ หน้าคาเทดรัลนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ แย่งกันถ่ายรูป
เยอะมากมืดนะ
นะคะ เพราะว่าสวยมากๆค่ะ
ไปได้แต่หัวล่ะ กุบลับ
ขนมคุกล็อบที่มีหน้าตาคล้ายกับหมวกเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งขนมที่มีชื่อเสียงของแคว้นอัลซัสนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ ต้องแวะชิม เมืองสตราสบูร์กนะคะ เป็นเมืองใหญ่นะคะของอัลซัสนะคะ เวลาจัดงานคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีผู้คนมากมายนะคะ มารวมกันที่นี่นะคะ รวมถึงพ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่วางของขายกันเรียงรายนะคะ ทั่วเมืองเลยนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวนะคะ แต่ผู้คนก็หลั่งไหลกันมาเที่ยวชมงานตลาดคริสต์มาสกันแบบหนาแน่นกันทีเดียวละค่ะ
เวลามาดื่มไวน์ที่นี่นะคะ แก้วไวน์มันจะมีค่าประกันนะ หนึ่งยูโร เราดื่มไวน์เสร็จแล้วนะคะ เอาว่าเอาแก้วน่ะไปคืนเจ้าของเขา เขาจะให้ตังค์เรามาหนึ่งยูโร อย่าถือไปไหนต่อไหนนะ เอาไปคืนเขาเดี๋ยวเขาก็ให้ตังค์เรานะคะ มันรวมค่ามัดจำ แก้วนั้นก็นำกลับมาใช้อีกนะคะ นี่คือหน้าเครปนะ แล้วก็ราคา ป้ายบอกว่าไม่รับเงิน ไม่รับบัตรเด้อ เวลามาตลาดนะ ต้องแลก ตังค์สด เอาตังค์สดมาด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ให้จ่ายเป็นตังค์สดอ่ะ อืม ปั๊บ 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 อีกตรอกหนึ่งนะคะ อีกตรอกหนึ่งนะ สวยมากเลย
Bordel, mon cul.
Viens boire, viens voir.
เพลงอะไรวะ สวยเชียวตรงเนี้ย
สำหรับตลาดคริสต์มาสที่สตราสบูร์กนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด November นะคะ พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ตั้งแต่บ่าย สองโมงจนถึง สามทุ่มค่ะ เช็คเวลาดีๆนะคะ ก่อนจะมานะคะ ใครว่างอยู่แถวนี้แวะมาได้ค่ะ กำลังสวยนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาว ใส่เสื้อผ้ามาหนาๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในคริสต์มาสทุกๆคน สวัสดีค่ะ